ปลาทะเล ชึบ อันนี้ง่ายๆเลยใช้เวลาไม่นานเลย แต่ตัวนี้ง่ายสุดละชึบปลาลง คะน้าลง ไม่ต้องลังเลสอดหอยลงไป อย่างเร็ว รสดี น้ำปลา ซอส ฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชิมเกลือนิดนึงเพื่อความสะใจ ว่า ฟักเข้าไป อย่างสุดๆแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ยั่วจ้า เสร็จแล้วครับ จากที่จานยั่วๆไปเลยครับชุบ ได้ปลาทะเลมาด้วยนะปลาแดงเรียกปลาแดง เสียดาย ปึ๊บ ยั่วๆครับ